สวัสดีครับ TeeLek กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตพอร์ตกันนะครับ เริ่มใช้ วี สอง กันเรียบร้อยแล้วนะครับ Fast ดี ซี เอ วี สอง ก็มีปัญหาคลุกคลักอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับ เวลาตอนที่ส่งคำสั่งแล้วมัน ไม่ execute เนาะ ก็ มีบางมีเพื่อนที่มาจอยบอทบางคนทำงานปกตินะ แล้วก็บางคนก็ พบปัญหาเหมือนกันนะครับ ของผมก็เจอปัญหาว่ามันไม่ขายเหมือนกันนะครับ ก็ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ว่าพอ สักพักหนึ่งพอทิ้งไปนานๆเนาะมันก็จะทำงาน work ของมันเองอ่ะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดจากอะไรนะครับ อ่าโอเคไม่เป็นไรก็ ปัญหาพวกนี้ก็คอยมอนิเตอร์ดูก็จะ ก็จะแก้ไขได้แหละ เพราะว่าบอทเรามันไม่ได้ทำงานเร็วขนาดนั้นนะครับ ก็พอมัน execute ปุ๊บผมก็ถามไปยังเพื่อนๆเนาะว่ามันเป็นประมาณนี้ไหมถูกต้องไหมนี่นะครับ ก็ อ่าในที่สุดก็ก็แก้ไขตามได้ทันเนาะอ่ามา อัปเดตพอร์ตกันนะครับ ก็ เมื่อวาน เมื่อวานก็พอมันร่วงลงมาใช่ไหม ทีนี้บอทก็ทำงานไปนะครับ ก็ก็ ยังไม่ได้ซื้ออะไรเนาะเพราะว่าตอนนี้เรา เราจะซื้อสะสม ดี ซี เอ long นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มันก็เกิดสัญญาณ oversold ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ มันก็ทำการซื้อเนาะพร้อมกับ ดึงเส้น ค่าซื้อต่ำสุดลงมานะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็เลยจะไม่ซื้อนะ ก็ต้องรอให้มันลงมาต่ำกว่าตรงนี้นะครับ ถึงจะซื้อนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็ซื้อลองได้นะครับ พร้อมกับมี hedging อยู่ข้างบนตรงนี้เนาะ ทีนี้ อพอถึงจุดนี้ปุ๊บ ครับ ก็ พอเราซื้อปุ๊บดึง long ลงมาใช่ไหม อ่าพอเรา ซื้อปุ๊บนะครับ มันก็ดึง long ลงมาตรงนี้นะครับ long ก็จะลงมาตรงนี้ ต่อ ตอนนี้เรามี short อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็พอดีเส้นตัว Signal Line เนี่ย มันตัดตัดเส้นสีฟ้าขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ ตัดจึ๊กขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เราก็เลยทำการปิด short อ่าปิด short ไปนะครับ ปิด hedging เนาะแล้วพร้อมกับการเปิด long ไม้ที่สองนะครับ ก็คือตรงนี้เป็น long USDC เนาะของเราเป็น long USDT ตรงนี้นะครับ เปิด long สองไม้เพื่อที่ว่ามันมันจะก็จะพุ่งขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า ก็ในที่สุดมันก็ไม่พุ่งนะ พอมันไม่พุ่งเนี่ยตัว ซี ดี ซี ตัดลงเป็นแดงตรงนี้นะครับ เราก็ขาย long ทิ้ง long สองทิ้งนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไร ตอนนี้มีมี long อยู่หนึ่งไม้นะครับ ก็ยังไม่ได้ทำอะไร เพราะว่าเดี๋ยวรอให้เส้นตัวนี้ตัดลงมา ตัดเส้นสีฟ้าลงมาก่อน ก็เราอาจจะได้ซื้อประมาณแถวๆนี้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็จะขาดทุนอยู่หน่อยนึง แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามันเป็นขาขึ้นเนี่ย เราก็จะได้กำไรจากตัว long ตัวนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้เนาะ เราก็จะได้กำไรกลับคืนมา ก็จะดอดาวนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะดอดาวประมาณนี้นิดนึง อ่าโอเค ตอนนี้ก็รออย่างเดียวนะครับ ตอนนี้เป็นขาลงเนาะ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวไปดูพอร์ตกันก่อนนะครับ พอร์ตตอนนี้ก็จะเหลือหนึ่งไม้นะครับ อ่า เหลือ เหลือ long อยู่หนึ่งไม้นะครับ แล้วก็ Account เป็น สี่ร้อยแปดสิบ เนาะ เดี๋ยวดูกราฟ ครับ ก็โอเค สี่ร้อยแปดสิบหก นะครับ ก็ยังอยู่โซนนี้ ก็รอไปเรื่อยๆนะ โอเคครับ อ่า ก็หมดแล้ววันนี้นะครับ เอ่อ ตอนนี้มีสงครามอิสราเอลกับอิหร่านเนาะ ผมก็ศึกษาอยู่ ก็คือค่อนข้างรุนแรงทีเดียวนะครับ มีการยิงขีปนาวุธ ระดมแบบเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็อิหร่านก็ตอบโต้กลับ ซึ่ง เอ่อ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดในการทำสงครามกันเนี่ย ผมทำสรุปไว้ให้แล้ว ก็คือผมก็หาข้อมูลเองด้วยนั่นแหละ แล้วก็ให้ เอ ไอ เนี่ยเล่าให้ฟังเนาะ ก็ไปดูในคลิป อ่า อัปเดตเจาะโลกคริปโตได้นะครับ ไป ไปฟังกันเพลินๆเนาะ ก็โดยรวมเนี่ยก็คือมันก็เกิดสงครามนั่นแหละ ระหว่าง อ่า อิสราเอลกับอิหร่านนะครับ ก็ยังคงสู้กัน ช่วงนี้ก็เลยน่าจะทำให้ BITCOIN เนี่ยยัง ยังไม่พุ่งนะครับ เพราะว่ายังรอความชัดเจนเรื่องนี้อยู่นะครับ เพราะหลายคนก็ยังกลัวว่าเดี๋ยวมันจะเป็นสงครามโลกอะไรหรือเปล่านะครับ ก็รอก่อน แต่ว่าในที่สุดแล้วอ่ะมันเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คือเราก็อ่าอยู่ในโซน hedging เนาะ เราก็จะ hedging ไว้ก่อน แล้วก็ทำการเก็บของเก็บของเก็บของเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอมันเป็นเขียวเมื่อไหร่เราก็จะแฮปปี้กันนะ ตอนนี้ก็จะเศร้าๆนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ปรับบอทไปแล้วก็จะไม่ขาดทุนเยอะแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปเรื่อยๆเนาะ อ่าโอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย